ค่ะมื้อนี้พี่น้องพามาเบิ่งต้นไม้ที่เราสั่งมานะคะต้นทุเรียนหกต้นที่เราสั่งมาเมื่อสองวันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็มาเบิ่งสภาพว่าสภาพเพิ่นเป็นจั่งใดผ่านไปสองมื้อแล้วนะคะ ก็ต้นอื่นก็ปกติละค่ะก็มีต้นนี้ต้นเดียวที่ใบร่วงนะคะ ใบร่วงแล้วก็อ่ายอดอ่อนที่เพิ่นกำลังแตกมา ยอดแห้งนะคะเพราะว่าก็ถูกถูกแดดเนาะค่ะ ก็สิเป็นสภาพประมาณนี้ เพราะว่า เราสังเกตว่า ต้น ต้นนี้เป็นต้นที่ เราออกมาจากกล่องที่มันบุบเนาะค่ะพี่น้อง ที่เราถ่ายให้เบิ่งคลิปที่แล้ว อย่างต้นอื่นก็สดชื่นดีอยู่ค่ะ ก็ถือว่าเป็นปกติ เขียวใบร่วงก็น้อยต้นอื่นต้นนี้แทบบ่ร่วงเลยค่ะเนี่ย นะคะ ถือว่า โอเคทุกต้น ยกเว้น มีต้นเดียวที่ <laughs> ใบร่วงหมดเลยพี่น้อง เนี่ย พี่น้องเบิ่งสังเกตเบิ่งถุงเพิ่นเด้อค่ะเนี่ยถุงเพิ่น ก็คือเพิ่นถูก เอ่อถูก คล้ายๆกับว่าถูกของทับช่วง ที่เป็นถุงพอดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเป็น สภาพนี้ใบเพิ่นก็ร่วงหมดต้น ถามว่าอ่าความรับผิดชอบของร้านรับผิดชอบให้เราได้ขนาดใด ก็คือร้านนี้ก็อย่างที่บอกนะคะทางอีสานก็เคยบอกแล้วว่าร้านนี้เป็นร้านที่ รู้จักกันแล้วก็อ่าซื้อขายกันมานานนะคะ ซึ่งต้นนี้สิตายบ่ตายก็ช่าง ถ้ามีสภาพนี้ เขาก็เคลมให้เราเนาะค่ะพี่น้อง การเคลมของเขาก็คือ เราสิเอาเขาสิสั่งต้นใหม่มาให้เราหรือว่าสิเอาแบบเคลมเงินก็ได้ทั้งสองอย่างนะคะ ที่ฮักนะอีสานสั่งร้านนี้ตลอดบ่แม่นหยังเดะพี่น้องคือ ร้านอื่นเขาบ่เคยเคลมบ่เคยอิหยังให้เราแบบนี้ ถึงต้น อย่างเขานี่ต้นสิเสียหายแค่เล็กๆน้อยๆตายบ่ตายก็ช่างเขาก็เคลมให้เรานะคะ แต่ว่า สภาพสภาพแบบนี้ถามว่ารอดบ่ก็รอดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ เพิ่นก็บอกว่าอ่าเพิ่นก็เคลมให้เนาะค่ะทั้งที่บ่แม่นบ่ได้เกิดการเสียหายจากเพิ่นเกิดการเสียหายจากการขนส่งเนาะค่ะพี่น้อง อย่างต้นนี้ก็ใบเหลืองแป๊บเดียวก็แตกยอดออกมาพี่น้อง เราก็รดน้ำ รด เอ่อ ผสมด้วยฮิวมิก รดราด เช้ากับแลงเนาะค่ะพี่น้อง มันสิเฮ็ดให้ต้นไม้ปรับสภาพได้ไว คันมีน้ำยาเร่งรากก็ใส่น้ำยาเร่งรากไปเนาะค่ะ ฟื้นต้นไวพี่น้อง เพราะว่า อ่า เพิ่นเลี้ยงแดดมาแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ เพิ่นก็สิทนทานต่อสภาพอากาศได้ดีที่สุดนะคะ อ่า สิฝากบอกพี่น้องว่า เวลาพี่น้องสั่งของ ร้านใดที่บ่เคยสั่งอะ สั่งมาทีละต้นสองต้นก่อนพี่น้อง เราบ่รู้ว่าเขา อ่า การแพ็กการบริการของเขาเป็นจั่งใด แต่ว่าของฮักนะอีสานนี่ก็คือ ช่วงแรกแรกก็สั่งแค่ต้นเดียวสองต้น กล่องหนึ่งเพิ่นใส่ได้สองต้น เราก็สั่งมาสองต้นก่อนเนาะค่ะ แต่ว่านี่ซื้อขายกันมาโดนก็คือสั่งทีละเป็นล็อตล็อตมาเลยพี่น้อง เพราะว่าเวลาเสียหายอิหยังซี้เพิ่นก็รับเคลม แต่ว่าในกรณีเสียหายนี่ เราบ่เคย บ่เคยเจอแบบนี้จักเทื่อ ก็คือที่ส่งมาทุกเทื่อก็คือเรียบร้อยทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง บัดนี้พอมาเจอรอบ รอบนี้ก็ถือว่า เราก็ประทับใจการบริการของเพิ่นล่ะพี่น้อง คันเราบ่พ้อ ถ้าบ่ ถ้าบ่เจอปัญหานี้เราก็บ่รู้ว่า อ่า เพิ่นสิบริการได้ดีขนาดนี้เนาะ ก็คือเพิ่นก็บอกเลยว่าพี่ อ่า ส่งเลขที่บัญชีมาเลย เดี๋ยวหนูโอนเงินคืนให้เพิ่นว่า เราก็เลยบอกว่าต้นไม้ที่เราต้องสั่งจากเพิ่นก็ยังมีเหลืออยู่ เดี๋ยวเราก็ค่อยหักลบจากตรงนั้นก็ได้ เพิ่นก็บอกว่าได้พี่จะ เดี๋ยวหนูจะเลือกต้นสวยๆให้เลย ก็ถือว่าเราก็ถือว่าเราประทับใจพี่น้องกันเนาะ งานบริการมันก็ต้องจั่งซี้ แต่ว่าก็เห็นบางร้านที่เพิ่น หมู่พวกหลายคนที่เพิ่นสั่งจากร้านอื่นเพิ่นก็บอกว่าบ่มีดอกที่เขาสิเคลมให้ตายแล้วตายเลยจั่งซี้นะ แต่นี่เราก็ถือว่าเจอ เจอกับตัวเองนะคะ เจอกับตัวเอง ที่ผ่านมาสั่งมาเกือบเต็มสวนนี่คือไม่เคยเจอต้นที่ตายแบบนี้นะคะ ก็บ่ได้ตายดอกพี่น้อง ก็แค่ใบเพิ่นร่วงเนาะค่ะ ต้นลำต้นเพิ่นก็ยังเขียวๆดีๆอยู่ แต่ว่ายอดอ่อนเพิ่นก็แห้ง เป็นบางยอดเนาะค่ะ ต้นไม้นี่บ่ บ่ทันได้ตายแต่เพิ่นก็เคลมให้นะคะ อันนี้เป็นฮิวมิกนะคะ ฮิวมิก ใส่ฮิวมิกลงไปในน้ำผสมน้ำตามอัตราส่วนนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันพี่น้อง คน คนฮิวมิกกับน้ำให้เข้ากัน ดีๆ แล้วทีนี้เราก็ทำการนำไปรดราดในถุงเลยค่ะพี่น้อง ฮิวมิกนี่สิช่วยปรับสภาพดินแล้วก็อ่าช่วย เว้าง่ายๆว่าเป็นสูตรเร่งรากกระชากยอดอีกสูตรหนึ่งก็ว่าได้เนาะค่ะพี่น้อง สิช่วยการแตกรากของอ่าต้นไม้ได้ดี พอเพิ่นแตกรากออกยอดเพิ่นก็สิป่งไวเนาะค่ะพี่น้อง นี่อีกจักอาทิตย์สองอาทิตย์บ่ถึงสองอาทิตย์ดอกพี่น้อง เพราะว่าเขาเลี้ยงแดดมาแล้วเราก็สิเอาลงปลูกได้เลยนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนกำลังตกแหน่จักหน่อย แต่ก็บ่มีผลกระทบหยังหลายนะคะพี่น้อง แต่ว่าต้นที่เพิ่นใบร่วงนี่เรา เราบ่ทันได้ฟ้าวปลูกเนาะค่ะพี่น้อง เราต้อง อ่า พักฟื้นเพิ่นไว้ เบิ่งก่อนว่าเพิ่นสภาพเพิ่นสิออกมาประมาณใด ใบเพิ่นสิโป่งบ่หรือว่าเพิ่นสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสำหรับต้นที่มีปัญหาเดี๋ยวเราสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ